สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกะมาอยู่ถนนหมายเลข 202 เนาะพี่น้อง สิมุ่งหน้าเข้าไปทางจังหวัดยโสธรพี่น้อง พาพี่น้องมาชมเบิ่งถนนหนทางจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้อง ว่ามันสิสวยสิงามสิอลังการขนาดใดเนาะทุกคน ไป
เป็นจั่งใดมื้อนี้เจ้าคืออยากเห็นถนนทางประเทศไทย
เพราะว่ามันดี มันงาม มันสวย
มันงาม มันสวยพี่น้อง
แม่น
เคยสงสัยบ่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือต้องมีเส้นแบ่งจราจร ถึงมีไหล่ทาง
ก็ยังว่าอยู่
เอ้า นี่ก็ฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็แล้วกันเนาะ เข้ามาให้ข้อมูลให้ความรู้เนี่ย คลิปวิดีโอที่พวกเฮาเฮ็ดนี่คือบันทึกการเดินทางเด้อพี่น้อง
แม่น แม่น
เป็นการบันทึกการเดินทางเนี่ย อย่าบอกว่าบ่มีความรู้ก็อยากมาบอก อยากมาบรรยายนะ ก็บ่แม่นแบบนั้นเด้ท่านผู้ชมนะ อยากให้เห็นเนี่ยถึงความเจริญนะฮะ ทางด้านถนนหนทางนะฮะความเจริญทางต่างจังหวัดของประเทศไทย
แม่น
นี่เห็นบ่ บ่าวทองเห็นบ่
โอ้โถ
เป็นจั่งใด๋นี่ ปะโถ เป็นจั่งใด
เพราะว่าถนนเนี่ยมันดีซะเหลือเกิน นี่คือทางไปต่างจังหวัดของเมืองไทยนะทุกคนเด้ อย่างขนาดนี้นะ ลาดยางอย่างดีอย่างนิ่ม สนามบินยังบ่ท้อเด้นี่
โอ้โห ว่านั่นบ่
แม่นอีหลี ความนิ่มความนวลนะ สุดยอดอีหลี
คือมื้อนี้บ่าวเองขอนำเสนอคลิปวิดีโอที่จะมุ่งหน้าเข้าไปในจังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ อีก 11 กิโลเมตรเนี่ยฮอดจังหวัดยโสธร
แม่นบ่
อีก 11 กิโลเมตรถึงจังหวัดยโสธร ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ถนนเลข 202 นะฮะ หรือว่าถนนอรุณประเสริฐเนี่ย
ถนนอรุณประเสริฐ
แม่น ถนนเส้นนี้มีความยาว 380 กิโลเมตรนะ
อ๋อ
ถ้าบ่าวโบ้จำบ่ผิดนะ มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
โอ้
ตรงแยกโรงต้มอีกสักอย่างเนี่ย และไปสิ้นสุดที่อำเภอเขมราฐ
อำเภอเขมราฐ
แม่น จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง
โอ้ ยาวไป ยาวไป พี่น้องเอ๋ย
ว่าบ่บอกหรือว่าผิดพี่น้องเอ๋ยนะ ตามที่จำได้โดนนานมาแล้ว เคยไปที่จังหวัดชัยภูมินะ มีได้มีโอกาสมาที่จังหวัดยโสธร ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักและมีความสำคัญทางภาคอีสาน ตะวันออกเฉียงเหนือของภาคอีสานนี่อ้าย
ป๊าดโธ่ ข้อยว่าไอ้ถนนเส้นนี้ซื่ออีหลีอีหลอพุ้น
โอ้
ซื่อ มันตรงนี่แหละ ตรงติ้วเลย ตรงดิ่งเลย
ว่าซั่นว่า
ป๊าดโธ่
จักเป็นจั่งใดเนาะเจ้าเนาะ เห็นถนนประเทศไทยเจ้า โอ้โห ออนซอนแต่ออนซอนว่า
ไอ้ผู้ใดสิว่าข้อยอวยก็ซ่าง อันนี้ก็ เอาอวยก็อวย
เนาะ
สิขออวยแหน่ เพราะว่ามันดี
โอ้
ถนนหนทางประเทศไทยเมืองไทยนะ มันดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วเด้
อ้าว จักสิว่าจั่งใด๋พี่น้อง
แม่น
เนี่ย เอาความจริงมาเว้า เอาความจริงมาเผยแผ่
แม่น
เอาความจริงมาให้เบิ่งนำแน่ แล้วก็ยังว่าอวยอีกเด้
เพราะว่า ถ้าประเทศที่บ่รวยจริงนะ โอ้ย คงเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้ ขนาดทางไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ยังเทคอนกรีต เบิ่งติน่ะ เหลือแต่คันนาแล้วบัดนี้ เขาเจ้าสิเอาคอนกรีตแล้วไปเทใส่คันนาบาดนี้
แม่น เป็นไปบ่ได้เด้อ้าย คันเทนาเพิ่นก็จะเอาไว้ระบายน้ำนะอ้าย
บ่ได้ เว้าเรื่องระบายน้ำนี่ โอ้ย คนไทยเขาเจ้าแฮ่งถนัดแต่ว่า
จั่งใด
เขาเจ้าสร้างเขื่อน สร้างสะพาน สร้างอิหยัง ห้วย มันบ่ได้ยากเด้ แต่ว่าไอ้เฮ็ดหม่องระบายน้ำนี่มันบ่ได้ยากเด้ เขาเจ้าก็เอาท่อเอาหยังไปใส่
ว่าซั่นบ่
แล้วก็เฮ็ด เขาเอิ้นอิหยัง ประตูน้ำปิดเปิด
ว่าซั่นบ่
แม่น ก็เบิ่งติ ฝาย หรือว่าคลองน้ำลอยน้ำ คลองน้ำลอยฟ้าก็ยังมี
โอ้โห อย่าฟ้าวเว้าเบิ่งไปถึงตอนนั้นไอ้ทองเอ้ยเจ้าเบิ่งถนนซะก่อน
เอ้า
ซะก่อนเด้
อีหลีเด้อ แต่ว่าถนนนี่ โอ้ย จั่งใดก็สร้างเด้อ มื้อนี้สิขออวยแหน่จักหน่อย
อวย
อวยคักนี่แหละ คักๆ นี่แหละ โอ้ย ต้องเป็นตรงดิ่งอีหลีหล่อเนาะ ถนนหนทาง แล้วก็สวย แล้วก็งาม โอ้โห
บอกกันเลยว่าท่านผู้ชมเอ๋ยนะครับ มื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสพากันมาถ่ายคลิปวิดีโอในพื้นที่ของจังหวัดยโสธร
แม่น
คือถนนเส้นหลักเด้ บ่ทอง
โอ้
ทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยเลย
ตรงดิ่งอีหลีเด้ ย่านนี้นะ ป๊าดโธ่ จนสุดสายตาเลย
สายตาเลยบ่อ้าย
แม่น อันนี้สี่เลนนะนี่ สี่เลนทั้งสองฝั่ง สี่เลนหรือหกเลนวะ
เอา ในทางเพิ่นว่านับเป็นเลนเนี่ยอ้าย
แม่นบ่
ในทางเพิ่นไว้สำหรับรถจอดฉุกเฉิน
อ๋อ
ที่มีความช้า รอบช้า คนย่างจักรยานจั่งซี้ได้
แม่น
รถจอดซ่อมจั่งซี้ได้
ขนาดสองเลนอย่างขนาดนี้นะ เขาเจ้ายังบ่ทันได้ขยายนี่ ถ้าขยายขนาดใด
เสาไฟฟ้าบ่
แม่น
เจ้าสังเกตเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าทั้งสองข้างทางนะ ได้เป็นเลนสองเลนพุ้นเด้
เพิ่นสิมีการขยายไปถึงพุ้นเด้ออ้าย เป็นเขตนะ
อ๋อ
เป็นเขตของทางหลวงเด้ออ้ายนะ
สิยังดีขนาดนี้ยังสิขยายอีกบ่
เอา อนาคตเนาะ ประเทศไทยเพิ่นมีการวางแผน เจ้าก็ได้เนาะ อ๋อ ว่าเฮ็ด คิดจะเฮ็ดเกตแล้วได้ เพิ่นต้องมีอาณาเขตไว้ เวลาประชาชนจะสร้างบ้านเรือน เพิ่นจะบ่รุกล้ำออกมา
อ๋อ
ถ้าว่ารุกล้ำออกมา อนาคตต่อไปจะเป็นการสร้างถนนเนี่ย เพิ่นจะต้องรื้อแล้ว
อ๋อ ต้องรื้อออก
เวนคืนเด้
โอ้
จั่งซั่นเด้อ้าย เฮาฮอดแล้วเด้เนี่ย จังหวัดยโสธรนี่อ้าย
โอ้ ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว
ป๊าด
ต่อไปทางถนนหมายเลข 23 ที่เราจะไปกัน
โอ้ ร้อยเอ็ดบ่
แม่น
ป๊าดโธ่ ไป
ทางร้อยเอ็ดอ้าย ไปทางถนนแจ้งสนิทเนี่ย ทองเอ๋ย
โอ้ ถนนแจ้งสนิท
แม่น
ป๊าดโธ่ ถนนหนทาง
ตรงไปก็เป็นถนนหมายเลข 292 เนี่ยอ้าย เป็นทางเลี่ยงเมืองยโสธร
ป๊าด
และนี่คือถนนแจ้งสนิท ไอ้ทองเอ๋ย
แจ้งสนิท โอ้
ถนนหมายเลข 23 นั่นเอง บ่าวทอง
ถนนหมายเลข 23
แม่น
โอ้
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
ถนนดี ถนนงาม โอ้โห ไปแบบจั่งใดอะ แบบบ่ได้สะดุดสะดุ้งเลย นั่งรถไป นั่งรถไปก็จนสิอยากหลับอยากนอนพุ้นแหล้ว
เป็นแนวใดนี่ คือว่าสิอยากหลับอยากนอน
เอ้า ความมันนิ่ม ความมันนวลนี่แหล้ว
นิ่มนวล ทางดีว่าซั่นเถาะ
มันบ่ได้มีหลุมมีบ่อเด้
นี่นะที่เพิ่นบอกว่าถนนมีอายุการใช้งาน แต่สุดท้ายแล้วเพิ่นบอกว่าเกิดจากปัจจัยอื่น เช่นภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหวจั่งซี้แต่เพิ่นก็มีการซ่อมแซมใส่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เด้อ้าย บ่แม่นว่าอายุ 50 ปีแล้วก็จะนั่นเลยเด้ เห็นบ่ ทางด่วนไทยก็แล้วแต่ เพิ่นมีการซ่อมแซม
โอ้ การซ่อมแซม
แม่น
ชำรุดเขาเจ้าก็ซ่อมแซม แม่น แบบรวดเร็วทันใจ
นั่น แต่เบิ่งที่ละเพิ่นขยายเส้นทาง
โอ้ ขยายแล้ว ขยายอีกแล้ว อ๋อ
เจ้าเบิ่งว่ากว้างแท้ท้อง
มันกว้างอีหลีเลยนี่ ขยายทางสองฝั่งดูบู ข้อยว่า
มีการขยาย มีการเฮ็ดให้ได้หมด นี่แหละประเทศไทย เพิ่นถึงได้บอกว่าเฮ็ดจริง ทำจริง พัฒนาจริง นะ พัฒนาแบบจริงใจ จะเข้าใจบ่
พัฒนาชาตินี้ บ่ได้ไว้พัฒนาชาติหน้าเด้ แม่นแต่ว่า
พัฒนาในชาตินี้ ไม่ต้องรอ
ชาติหน้า
พัฒนาชาติหน้า ไปว่า
แม่น
โอ้ จั่งซั้นมันจะเนาะ
แม่น
คิดได้เนาะ
อีหลีนี่แหล้ว
ว่าพัฒนาแบบจริงใจ พัฒนาจั่งใด
พัฒนาแบบจริงใจก็คือว่าเว้าแล้วเฮ็ด เว้าแล้วพัฒนา เว้าแล้วสร้างเด้ บ่แม่นสิเว้าแบบลอยๆ เว้าซื่อๆ แล้วบ่เฮ็ด เว้าซื่อๆ แล้วบ่สร้าง อันนี้เขาเอิ้นว่าเว้าลอยๆ
เว้าลอยๆ
แม่น บ่จริงใจ
นี่ที่ว่าประเทศไทยเห็นบ่
พอแต่เว้าปุ๊บ เขาเจ้าก็เฮ็ดปั๊บโลดเด้
คือมันจะมาโครงการไปเรื่อย
แม่น
แล้วมันก็จะมีงบประมาณเฮ็ดเด้ และก็จะมีงบประมาณมาซ่อมแซม
อ๋อ
แต่ละปี แต่ละปี เจ้าเบิ่งนี่แหละพุ่นน่ะ
อ๋อ โถ มันกว้างขนาดนี้เลยบ่
มีการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกเด้อ้าย
โอ้ย ถนนเส้นเก่านี่ก็กว้าง อันนี้ขยายไปอีก มันสี่ห้าเลนพุ้นเด้ ข้างหนึ่งน่ะ
พัฒนาไม่หยุดยั้งเลย นี่แหละเพิ่นบอกว่าพัฒนาไม่หยุดยั้ง
พัฒนาอีหลีอหลอตัวนี้
เจ้าเบิ่งสิเชื่อบ่ เจ้าเบิ่งสิตะลึงบ่
ตะลึง ตะลึง อันนี้ ขนาดอันนี้ยังอยู่ต่างจังหวัดนะ ยังขนาดนี้นะ เออ เฮ้ย
พัฒนาอย่างทั่วถึง พัฒนาอย่างเท่าเทียมกัน
แม่น
ตามงบประมาณ เห็นบ่นี่
พวกเขาว่า ถ้ามาปีหน้านี่ โอ้ เขาว่ามันสิเปลี่ยนแปลงหลายเติบ หลายกว่านี้ หลายสิบเท่าเด้นี่ ข้อยเบิ่ง
น่าจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละมื้อ ไปแต่ละวันไปแต่ละเดือน
แม่น
ไปแต่ละปี จะบ่คือเก่าเด้อ้าย
ขยายไปเรื่อยๆ โอ้ย
โอ้ย เจ้าก็ออนซอน
ออนซอน
ออนซอนเท่ากันอ้าย
แม่น ออนซอนอีหลี หรือเว้าเรื่องถนนหนทางประเทศไทยนี่เขาเจ้า อื้อหือ พัฒนาแบบบ่หยุดบ่ยั้ง อีหลีอหลอ แม่น เฮ็ดอีหลี แม่น ป๊าดโธ่ บรรยากาศ บรรยากาศก็คักขนาดเด้นี่
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งเลยครับ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ
ป๊าดโธ่ เบิ่ง อันนี้บ่แม่นว่าบ่าวทองตั๋วเด้ทุกคน นี่ เบิ่งนี่ จับกล้องนี่แบบบ่สะดุดสะดุ้งเลยเด้นี่
ผู้ใดสิว่าให้เจ้า
นี่ จับมือเดียวเด้นี่ กล้องนี่จับมือเดียวเด้นี่ เห็นบ่ บ่นิ่งบ่ติ่งเลย ความมัน โอ้โห ความมันดีของถนนหนทางนะ
โอ้ย เชื่อ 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 เชื่อบ่าวทองพี่น้อง เชื่อบ่าวทองนี่
อันนี้บ่ได้กดใส่กันสั่นเด้อนี่ แบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ เบิ่งติ อารมณ์เหมือนกับนั่งเครื่องบินเลย
ดีใจเด้ที่ได้ทองมีความสุข
ป๊าด ท่านผู้ชมเอ๋ย
จากถนนใหญ่เนี่ย หลักเนี่ยเข้าไปถนนที่เป็นถนนรองกันดีเนี่ย ดี โอ้ย สุดยอดเลย บอกให้ใจ จะแบบว่าให้เป็นอันดับหนึ่งในใจข่อย
เอ้า ก็อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
แล้วก็ยังพอบ่แล้วเลย มีบางท่านเพิ่นก็บอก โอ้ย ถ้าเจ้าเห็นเออรบเห็นอเมริกาว่าซั่นนะ เจ้าสิบ่บินบ่ว่าซั่นนะ เห็นประเทศไทยส่ำนี้ ก็ยังบอกว่า โอ้โห อลังการ ตื่นตาตื่นใจ บ่
คันว่าเว้าเรื่องอเมริกานี่ ข้อยน่ะคือสิบ่มีวาสนาไปดอก ข้อยเห็นประเทศไทยนี่ก็ โอ้โห อลังการแล้ว
สิให้ว่าจั่งใด ขนาดคนยุโรปก็ยังมาเที่ยวประเทศไทย บ่อลังการขนาดไหนพี่น้องเอ้ย
เอ้า ขนาดอเมริกาเขาก็ยังมา
คือว่าผมเองก็ถือว่าอยากนำเสนอในจุดที่ได้เห็นนะ
แม่น
จุดที่ได้มาสัมผัสความภาคภูมิใจเนี่ย เป้าหมายนะ เนี่ย ที่อยากมาเห็นนะ นี่คือได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เขาก็จะบอกว่าประเทศไทยคือสุดยอดแล้วสำหรับเฮา
แม่น
บ่แม่นว่าอยากให้เว้าให้ทะเลาะกันเด้ คือเรารับชมเพื่อความบันเทิง
เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนาน
เอนเตอร์เทนเราใส่เข้าไปเพื่อให้มีอรรถรสในการรับชมนั่นเอง
แม่น
นะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ครับ เอ้ย ประเทศไทย สิว่าจั่งใด สิว่าจั่งใดอ้าย
มัน โอ้ย จักสิว่าจั่งใดดี เพราะว่ามันดีซะเหลือเกิน จักสิบรรยายแนวใดดี มีแต่ภาพดีๆ นี่แหละ ให้พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันนี่แหละ
เบิ่งนำกันเด้อเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะ
แม่น
จากถนนหมายเลข 202 ถนนอรุณประเสริฐนะ เชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 23 นะ ถนนแจ้งสนิทนั่นเอง หมอทอง
โอ้
เส้นนี้ฮอดบ้านไผ่พุ้นเด้
ฮอดบ้านไผ่ แม่น ขอนแก่นพุ้นนะ
เชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพพุ้นเด้
อ๋อ โตเบิ่งติ จากจังหวัดนี้ไปสู่จังหวัดนั้น มันก็คือกันเบิด ถนนหนทางความมันดีนะ เบิ่งติ ไปจังหวัดนี้ทะลุจังหวัดนั้น ไปจังหวัดนั้นทะลุพุ้น
เอาจั่งซี้ ข้อยสิพาเข้าไปถึงเบิ่งถนนชนบท
ถนน
ทางหลวงชนบท
ทางหลวงชนบท
แม่น จากถนนหลักนะ
อ๋อ
นะ เพื่อได้อรรถรสของการรับชมนะ ของ FC อยากจะชมนะ แล้วก็ว่าบ่เสียเวลาท่านผู้ชม ตรงถนนเส้นนั้นเนี่ย สิพาเข้าไปทางหน้าเนี่ย
แม่นติ
แม่นแล้วเนาะ
โอ้
ก็สิได้เห็นถนนนั่นแหละอ้าย
ถนนชนบท
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ถนนไปนาเนี่ยบ่
ก็สิแม่นไปนา ต้องมีทุ่งนานะ ก็สิไปนาตั๊ว
ป๊าดโธ่
ถ้าบ่แม่นทางไปนา เจ้าสิใช้ทางใดไปนาซะ เพราะว่านาจะอยู่ถนนเส้นนี้
คันว่า
ว่าจั่งใดล่ะ
คันว่าเรื่องนานี่เว้าปุ๊บก็เห็นปั๊บโลด
เนาะ
แม่น โอ้ย
ความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ประเทศไทย ไทยแลนด์ เอ้า ไปพาจะเข้าไปเบิ่งทางไปนาซะ
สิเข้านี่บ่
เข้าเนาะ แต่ครบ โอ้ วงจรเลยนะ
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ทางเข้าไปนาพี่น้องเอ๋ย
ทางเข้าหมู่บ้านนี่ไง
ทางเข้าหมู่บ้าน
บ้านผือ
บ้านผือ โอ้
ตำบลทุ่ง อำเภอเมืองยโสธร
ยินดีต้อนรับ ใน
ก็ถือว่าจากถนนหลักที่เราจะรีวิวเนาะ มาถนนเส้นนี้ก็ เอาหมวยกับบ่าวทองก็ถือว่าจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปกันแล้วกันเนาะ
แม่น
ในท้ายถนนหมายเลข 202 ถนนอุดมประเสริฐเนี่ย ถ้าใครที่มาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันแล้วกันเด้อ
แม่น
แจ้งเตือนนะ สิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนพวกเราด้วยการ
กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้ สำบายดี สวัสดีครับ
ครับ
ทุ่งไฮ่ทุ่งนา